Illuminate your mind and learn about applicable truths one must know by the words of the Buddha over here every day with this program, Pure Dharma, on Radio Thailand. ทำจิตให้ประภัสสรและพบกับความจริงที่ท่านต้องรู้ในคำสอนของพุทธะที่ใช้งานได้จริง ทุกวันที่นี่กับรายการเพียวธรรมะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย Read and presented by Venerable พระไพบูลย์อภิปุณโญ from Forest Monastery วัดป่าดอนหายโศก อุดรธานี นำเสนอโดยท่านพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุณโญ วัดป่าดอนหายโศก จังหวัดอุดรธานี
ภิกษุทั้งหลาย เหยี่ยวตัวหนึ่ง ได้โฉบลง จับนกมูลไถตัวหนึ่ง ไปได้โดยรวดเร็ว นกมูลไถที่กำลังถูกเหยี่ยวนำไป ได้พร่ำร่ำพันอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญ ตัวเรานี้ไม่เข้าลักษณะของผู้มีบุญ เรามีบุญน้อย เราจึงเที่ยวไปในวิสัยอื่น ซึ่งมิใช่วิสัยที่ควรเที่ยวไป ถ้าในวันนี้เราเที่ยวไปในวิสัย อันเป็นของบิดาตน เหยี่ยวตัวนี้หาสู้เราไม่ได้ เหยี่ยวจึงถามนกมูลไถว่า นี่แน่เจ้านกมูลไถ ที่ไหนของเจ้าเล่า ซึ่งเป็นวิสัย อันเป็นของแห่งบิดาของตนเที่ยวไป ท่านเหยี่ยว ก็ที่ที่มีก้อนดิน ซึ่งผู้คนทำการไถทิ้งไว้นั่นแหละ คือวิสัยเป็นที่ที่เที่ยวไปแห่งบิดาของเรา ก็ในครั้งนั้น เหยี่ยวผู้แสดงความหยิ่งเพราะกำลังของตน ผู้อวดอ้างเพราะกำลังของตน ก็ได้ปล่อยนกมูลไถไป ด้วยคำพูดที่ว่า ไปเถอะนกมูลไถ ถึงเจ้าไปในที่เช่นนั้น ก็ไม่พ้นมือเราแน่ ดังนี้ Because once in the past, a hawk suddenly swooped down and seized a quilt. Then while the quilt was being carried off by the hawk, he lamented, "We were so unlucky, of so little merit. We strayed out of our own resort into the domain of others. If we have stayed in our own resort today, in our own ancestral domain, this hawk wouldn't have stood a chance against me in a fight." Then the hawk said, "But what is your own resort, Quilt? What is your own ancestral domain?"
Then the quilt said, "The freshly plowed field covered with clods of soil." Then the hawk, confident of her own strength, not boasting of her own strength, released the quilt, saying, "Go now, quilt, but even there you wouldn't escape me." ก็ในครั้งนั้น นกมูลไถก็ไปยังที่ที่มีก้อนดิน ซึ่งคนทำการไถทิ้งไว้แล้ว จึงขึ้นยืนบนก้อนดินใหญ่ ท้านกเหยี่ยวว่า ที่นี่มาสิท่านเหยี่ยวของเรา ที่นี่มาสิท่านเหยี่ยวของเรา ก็ในครั้งนั้น เหยี่ยวผู้แสดงความยิงเพราะกำลังของตน ผู้อวดอ้างเพราะกำลังของตน ได้ห่อปีกทั้งสองข้างแล้วโฉบลงไปที่นกมูลไถโดยรวดเร็ว ในการใดแล นกมูลไถรู้ตัวเสียก่อนว่าเหยี่ยวใหญ่ตัวนี้มาจับเราแล้ว ในการนั้น นกมูลไถก็หลบเข้าซอกดินเสียก่อน ก็ครั้งนั้นแล เหยี่ยวตัวนั้นเอาอกกระแทกดินตาย เพราะความเร็วณที่ตรงนั้นนั่นเองภิกษุทั้งหลายผู้ที่เที่ยวไปในวิสัยอื่น ซึ่งมิใช่วิสัยที่ควรเที่ยวไปแห่งตน ย่อมมีอันเป็นไปด้วยประการฉะนี้ Then bhikkhus, the quilt went to a freshly plowed field covered with clods of soil. Having climbed up on a large clod, he stood there and addressed the hawk. "Come, get me now, hawk. Come, get me now, hawk." Then the hawk, confident of her own strength, not boasting of her own strength, folded up both her wings and suddenly swooped down on the quilt. But when the quilt knew that hawk has come close, he slipped inside the clod, and the hawk shattered her breast right on the spot. So it is, bhikkhus, when one stays outside one's own resort into the domain of others. ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายอย่าได้เที่ยวไปในวิสัยอื่น ซึ่งมิใช่วิสัยที่ควรเที่ยวไป เมื่อพวกเธอเที่ยวไปในวิสัยอื่น ซึ่งมิใช่วิสัยที่ควรเที่ยวไป มารจะได้ช่องทำลายล้าง มารจะได้โอกาสที่จะทำตามอำเภอใจแก่พวกเธอ ก็วิสัยอื่น ซึ่งมิใช่วิสัยที่ควรเที่ยวไปนั้น คืออะไรเล่า นั่นคือกามคุณทั้งห้าอย่างคือรูปที่เห็นได้ด้วยตา เสียงที่ได้ยินด้วยหู กลิ่นที่รู้สึกได้ด้วยจมูก รสที่รับรู้ได้ด้วยลิ้น และโผฏฐัพพะที่รู้สึกได้ด้วยกาย ซึ่งเป็นที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ นี่แหละ เป็นวิสัยอื่น ซึ่งมิใช่วิสัยที่ควรเที่ยวไปของภิกษุ Therefore, bhikkhus, do not stray outside your own resort into the domain of others. Mara, the evil one, will gain access to those who stray outside their own resort into the domain of others. Mara will get a hold on them. And what is not a bhikkhu's own resort, but the domain of others? It is the five cords of sensual pleasure. What five? The forms cognizable by the eye that are desirable, lovely, agreeable, pleasing, sensually enticing, tantalizing. Sound cognizable by the ear, odors cognizable by the nose, taste cognizable by the tongue, tactile objects cognizable by the body that are desirable, lovely, agreeable, pleasing, sensually enticing, tantalizing. These are the five cords of sensual pleasure. This is what is not a bhikkhu's own resort, but the domain of others. ภิกษุทั้งหลาย เมื่อพวกเธอทั้งหลายจะเที่ยวไป จงเที่ยวไปในที่ที่ควรเที่ยวไป ซึ่งเป็นวิสัยของบิดาตนเถิด เมื่อพวกเธอเที่ยวไปในที่ที่ควรเที่ยวไป ซึ่งเป็นวิสัยของบิดาตน มารก็จะไม่ได้ช่องทาง และจะไม่ได้โอกาส ที่จะทำตามอำเภอใจของมัน ก็ที่ที่ควรเที่ยวไปเช่นนั้น คือที่ไหนเล่า ที่ที่ควรเที่ยวไป ซึ่งเป็นวิสัยของบิดาตนนั้น ได้แก่สติปัฏฐานทั้งสี่ สติปัฏฐานสี่อย่าง คือเธอในกรณีนี้ เป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกาย เป็นผู้มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เธอเป็นผู้พิจารณาเห็นเวทนาทั้งหลาย อยู่เนืองๆเป็นผู้มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เธอย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิต อยู่เนืองๆอยู่ เป็นผู้มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำออกเสียซึ่งอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ เธอเป็นผู้พิจารณาเห็นธรรม ในธรรมทั้งหลาย อยู่เนืองๆเป็นผู้มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ นี่แหละ ที่ที่ควรเที่ยวไป ซึ่งเป็นวิสัยของบิดาของภิกษุ Move in your own resort, bhikkhus, in your own ancestral domain. Mara will not gain access to those who move in their own resort, in their own ancestral domain. Mara will not get a hold on them. And what is a bhikkhu's resort? His own ancestral domain. It is the four establishments of mindfulness. And what four? Here, one dwells contemplating the body in the body, ardent, clearly comprehending, mindful, having removed covetousness and displeasure in regard to the world. He dwells contemplating feeling in the feeling, ardent, clearly comprehending, mindful, having removed covetousness and displeasure in regard to the world. He dwells contemplating mind in mind, ardent, clearly comprehending, mindful, having removed covetousness and displeasure in regard to the world. He dwells contemplating phenomena in phenomena, ardent, clearly comprehending, mindful, having removed covetousness and displeasure in regard to the world. This is a bhikkhu's resort, his own ancestral domain.
Illuminate your mind and learn about applicable truths one must know by the words of the Buddha over here every day with this program, Pure Dhamma, on Radio Thailand.